ส่วนชาวราศีเมษช่วงนี้หลาย ๆ ท่าน มีเกณฑ์การปรับปรุงที่ทำกินย้ายที่ทำกินรวมไปจนถึงการปรับปรุงบ้าน นะคะ ตรงนี้ด้วย ใครคาดหวังเงินอยู่รอเงินอยู่จากการติดต่อ การตกลงในข้อตกลงนะคะในข้อตกลงการที่ไปยื่นเสนอโครงการยื่นเสนอโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะคะใครที่รอคอยอยู่คุณก็จะสมหวังสมปรารถนา ในช่วงจังหวะนี้นะ ส่วนเมษค่ะ หลาย ๆ ท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือบางท่านจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลชีพจรลงเท้า รวมไปจนถึงถ้าไม่ใช่ภายในบ้านของคุณระวังสุขภาพร่างกายของเครือญาติจะมีใครเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะ สุขภาพร่างกายมานะ ใครที่ทำอาชีพการเดินทาง นะคะ อาชีพที่ต้องแก้ไขที่ต้องปรับปรุง อันนี้เด่น โดยเฉพาะถ้าตรงนี้เขาฟ้องขึ้นมาให้ อาจจะหมายถึงบางท่าน ปรับรีโนเวทบ้านขายทำบ้านขายอาชีพรับเหมาอาชีพหนักๆอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็โดดเด่นมากๆเลย อาชีพที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะ นั่นคืออาชีพจำพวกนั้น แต่ถ้าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายการเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่ นะคะช่องทางโอกาสลูกค้าใหม่ๆกำลังจะเข้ามา คุณอาจจะมีโอกาสลูกค้าใหม่ๆได้ ลูกค้ารายใหญ่ได้นะคะ รับทรัพย์ใหญ่ได้โดยเฉพาะคนทำธุรกิจบางทีคุณได้ลูกค้ารายใหญ่ก็มีนะคะ ช่วงจังหวะนี้ชาวราศีเมษจะมีโชค โชคตรงนี้อาจจะคือข่าวดีในเรื่องของงานใหม่ โชคตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องดีๆ ที่คุณอาจจะมีอะไรที่คุณได้มาของใหม่เข้าบ้านได้ นะคะ ซื้อของใหม่ได้หรือเปล่า อารมณ์ประมาณนั้น อันนั้นคือค่าใช้จ่ายมากกว่าไหมนะคะ เครื่องมือสื่อสารใหม่อะไรใหม่ ซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะ แต่โชคตรงนี้มันคือข่าวดีมันคือโอกาสดีๆของคุณที่คุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆ นะคะ โอกาสใหม่ๆ งานใหม่ช่องทางลูกค้าใหม่ อย่างเงี้ยเพื่อนใหม่สังคมใหม่ได้หมดทั้งนั้น นะคะ ส่วน ชาวเมษค่ะ หลายๆท่านช่วงนี้ความรับผิดชอบของคุณก็ต้องมีมากนะคะ อาจจะมีมากขึ้นความรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะมีความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมากมายก่ายกองโดยเฉพาะค่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับในบ้านและก็เครือญาติด้วย นะคะส่วน ใครจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆ ธุรกิจใหม่อยากจะเปิดค้าขายเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยโอกาสก็มา รวมไปจนถึงบางท่านจะมีโชคออนไลน์โชคเงินออนไลน์โชคเงินทางไกล นะคะรวมไปจนถึงโชคตรงนี้อาจจะหมายถึง บางทีคุณเอาเงินไปลงทุนอะไรยาวๆนานๆมาก่อนหน้านี้แล้วคุณได้เงินตอบรับกลับมาช่วงนี้ก็ได้การลงทุนแบบเก็งกำไรก็ได้การลงทุนแบบ เรียกว่าเอาเงินไปลง เล่นหุ้นได้เอาเงินไปเล่นแชร์ได้นะคะช่วงนี้อาจจะมีด้วยนะ